เป็นได้แค่นี้ละนะ ยืนเฝ้านา
สุขสวัสดิ์ พิพัฒมงคล สมบูรณ์พูนผล ขอจงบังเกิดมี แด่บรรดาน้องพี่ สาธุชนคนใจบุญชาว วัดสระเศรษฐี ที่เคารพรักทุกท่าน ในช่วงเย็นๆใกล้ค่ำของวันนี้ เสียงจากศูนย์กระจายข่าว หอกระจายเสียง ของวัดสระเศรษฐีนั้นดังขึ้น อีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเสียงกระซิบซ้ำ ย้ำเตือนที่จะบอกกล่าว แก่บรรดาพี่น้องสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน ให้ได้รับทราบ ก็ถือว่าเป็นเสียงเตือน จากทางวัด บอกกล่าวให้บรรดาพี่น้อง ได้รับทราบว่า พรุ่งนี้ คือวันพรุ่งรุ่งขึ้นนั้นเป็นวันพระ เป็นวันพระสิบห้าค่ำ และเป็นวันพระ วันสุดท้าย ของการเข้าพรรษา ในวันพรุ่งนี้นะ หลายท่าน ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลแล้วก็อีกหลายท่านที่ได้ ภาวนาตัวไว้ ในช่วงเข้าพรรษา ในวันพรุ่งนี้ก็จะครบหนึ่งไตรมาส หนึ่งไตรมาส เป็นวันออกพรรษาทำบุญวันสุดท้ายของ พรรษานี้ ซึ่งตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำ ในวันพรุ่งนี้ก็ขอเรียนเชิญน้อมเชิญ สาธุชนคนใจบุญรอบๆวัด หรือลูกหลานญาติพี่น้องที่เดินทางมาจากบ้านไกล หลายท่านบอกว่าในช่วงลาพรรษานี้ลูกหลานก็จะกลับบ้านกัน ก็จะได้ชักชวนกันมาทำบุญใหญ่ทำบุญอุทิศผลบุญผลกุศล ซึ่งเป็นบุญที่เราได้ภาวนาไว้ หลายท่านอาจจะครบทุกๆวันพระ หลายท่านก็อาจจะไม่ครบแต่มีจิตจำนงมีความประส งฆ์ร่วมบุญกันทุกๆวันพระที่ผ่านมา ก็ขออนุญาตใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวแก่บรรดาญาติพี่น้องผู้ที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลจะได้ตระเตรียมภัตตาหาร ข้าวหวานที่จะมาร่วมถวายแด่พระคุณเจ้า ที่จำพรรษาอยู่ที่วัดสระเศรษฐีของเรา ซึ่งก็มีจำนวนถึงหกรูปด้วยกัน ครบ ตามพุทธบัญญัติ ว่าในช่วงหนึ่งพรรษานั้น พระคุณเจ้า จะอยู่จำพรรษาณยังอารามณสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง รวมทั้งวัดสระเศรษฐี จำนวนมากกว่าห้ารูปขึ้นไปก็สามารถที่จะรับ เป็นไตรกฐินได้ เพราะฉะนั้น ร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดสระเศรษฐีครบครับ ได้อานิสงส์ ตามที่ท่านตั้งเป้าหมายไว้ ทุกคนมีจิตจำนงมีความประสงค์ตั้งจิตอธิษฐานใจ ที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลกัน ทุกๆวันพระที่ผ่านมา แล้ววันพระนี้ก็ไม่พลาดอีกเช่นเดียวกัน นะก่อนที่ วันพรุ่งรุ่งขึ้นวันต่อไปจะเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเป็นวันออกพรรษาเป็นวันตักบาตรเทโว นะที่ท่านบรรดาพี่น้องรับทราบกันดีรู้จักกันดีนั่นก็คือวันตักบาตรเทโววันที่เรา ทราบกันว่าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จลงจากสวงสวรรค์ลงมาโปรดญาติพี่น้อง ลงมาโปรดญาติโยม หลังจากออกพรรษา เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ที่เป็นองค์สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะ บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเป็นการตักบาตรเทโว วัดเราก็จะให้มีการตักบาตรเทโวเช่นเดียวกัน ในวันพรุ่งนี้ก็จะบอกกล่าวแก่บรรดาญาติพี่น้องว่า บุญกุศลที่ได้อานิสงส์จากการร่วมบุญตักบาตร เทโว ในวันออกพรรษานั้นเป็นเช่นไรก็จะมาบอกมากล่าวมาเล่าให้ฟังกัน นะซึ่งในวันพรุ่งนี้ก่อน นะในวันพรุ่งนี้ ก็คงจะหยิบยกบอกกล่าวแก่บรรดาญาติพี่น้องเป็นเรื่องๆไป แต่ตอนนี้ สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าภาพ ในการร่วมจองเป็นเจ้าภาพไตรกฐิน ซึ่งผมเก็คงจะต้องบอกกล่าวรายนามรายชื่อ ขยับขยับมาหกสิบกว่ากองแล้ว นะแจ้งความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินคนละร้อยสองร้อยบาท ร่วมเป็นเจ้าภาพจองคนละกองสองกองบ้าง แล้วก็ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานบ้าง นะที่แจ้งความประสงค์ไว้ นะแจ้งความประสงค์ไว้ ก็คงจะเหลืออีกหนึ่งเรื่องที่คงจะต้องบอกกล่าวประชาสัมพันธ์หาเจ้าภาพ นะก็คงจะเรื่องเครื่องแห่กฐินนี่แหละยังไม่ได้ติดต่อติดตาม เพราะว่าเรากำลังรอหาเจ้าภาพอยู่เอ๊ะเราจะเอากันดีไหม นะก็คงจะต้องบอกกล่าวแก่บรรดาญาติพี่น้องถ้าจะร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพเครื่องแห่สร้างความบันเทิง นะสร้างความบันเทิงเริงใจในงานบุญกฐิน นะครับก็ยังมีเวลา เพราะว่าบุญกฐินของเรานั้นจะจัดขึ้นในวันที่สิบห้า เป็นวันตั้งองค์กฐิน นะเป็นวันตั้งองค์กฐิน นะครับแล้วก็ในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไป เราก็จะทำการแห่ไตรกฐินรอบอุโบสถแบ่งเป็นชุดชุดชุดละสามสิบไตร นะครับจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน นะซึ่งไตรเอกก็นำโดยนายบกยืนยาวพร้อมกับตระกูลยืนยาว นะอันนี้ครอบครัวแล้วก็ตระกูลยืนยาวเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจบุญ ร่วมจองไว้ได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบสี่ นะล่วงเลยอ่ะหกสิบสามที่จองไว้ตั้งแต่ปีหกร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะล่วงเลยมาสองปีเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะแล้วปีต่อไปนี่ก็คงจะต้องบอกกล่าวแก่บรรดาญาติพี่น้องใครจะร่วมจองเป็นเจ้าภาพก็ร่วมจองกันข้ามปีไว้ มีท่านหลายท่านสอบถามมาเช่นเดียวกันว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น มีเจ้าภาพหรือยัง ผมเองก็ยังไม่รับทราบก็เลยบอกว่ายัง นะก็เกริ่นเกริ่นถามไว้ ผมเองก็บอกไว้อย่างนี้แหละ นะฮะถ้าตกลงปรงใจแล้วว่าเราจะร่วมอานิสงส์บุญใหญ่ เป็นเจ้าภาพกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เข้ามาสอบถาม กับท่านพระอาจารย์ได้โดยตรงเขาเรียกว่ามาจอง นะมาจองเป็นเจ้าภาพกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้ก่อน แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นท่านสามารถที่จะ ร่วม นะกับเจ้าภาพใหญ่ใจบุญซึ่งจากบริษัท ที่พี่อกไปทำอยู่ นะครับนะเดี๋ยวบอกชื่อบริษัทสักหน่อย นะครับก็บริษัทสแตนพลาย จำกัด นะครับบริษัทสแตนพลายจำกัด ได้ทราบข่าวว่าเขาจะมาหลายคณะอยู่เหมือนกัน นะก็มีอยู่หลายสายไม่ว่าจะเป็นคุณอารักษ์สิริพงษ์ปีชา แล้วก็ครอบครัวของคุณมงคลอินทรเชื้อ แล้วก็มีคุณลำพงลำพึงแก้วสมทอง คุณชุมพลนาคพันธ์ คุณวีรวัฒน์ศรีปัญญาคุณชมัยพรอมรทิพย์สุทธิ คุณวิเชษ จงชูวนิช นะครับ แล้วก็คุณนัชชาเข็มใบ แล้วก็ยังมีคุณจรุนจันทราช คุณ คุณสนิทกลิ่นอม นะฮะแล้วก็ยังมี หลายท่านที่เป็น เจ้าภาพนะร่วมกันเป็นเจ้าภาพ นะแต่ละสายที่จะเดินทางมาบ้านเราเพราะฉะนั้นการต้อนรับ กับคณะกฐินอย่าคิดว่าเป็นคนบ้านเรา นะถึงแม้จะเป็นลูกหลานบ้านเราก็จริงเราก็ต้องต้อนรับขับสู้กันอย่างเต็มที่ นะ เพราะว่า ท่านมีความประสงค์มีเจตจำนงตั้งจิตตั้งใจแล้วว่าบุญกฐินวัดสะเศรษฐีนั้น เป็นบุญใหญ่ แล้วก็ได้อานิสงส์ นะเพราะว่าพระคุณเจ้า อยู่จำพรรษาครบตามพุทธบัญญัติ นะซึ่งบรรดาพี่น้องเองก็อยากจะร่วมด้วย เพราะฉะนั้นก็เปิดจองไตร นะเขาเรียกว่าไตรบริวาร หรือร่วมจองเป็นกฐินเป็นกองกองกองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะ ซึ่ง ท่านที่เดินทางมาจากบ้านไกลเราที่อยู่ที่นี่เราร่วมเป็นเจ้าภาพกัน ทุกท่านทุกคน นะทุกท่านทุกคนที่คณะเจ้าภาพจะเดินทางมานะฮะ ก็เพราะความศรัทธาแหละครับนะบรรดาพี่น้องทุกท่านเพราะความศรัทธา จึงได้บังเกิดบุญใหญ่อย่างนี้กับวัดสระเศรษฐี ต้อนรับขับสู้ดี มีสายบุญต่างๆที่จะร่วมจองแล้วก็จะร่วมเป็นพระป่าสามัคคีบ้างเพื่อที่จะมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอ ของเราไม่ให้ชำรุดทรุดโทรมลงไป ถ้าไม่ทำนุบำรุงก็มันจะชำรุดทรุดโทรมนั่นบ่งบอกถึงความรักความสามัคคี ของพี่น้องภายในชุมชนบ้านเรา เอาละเดี๋ยวจะประกาศรายชื่อรายนามผู้ที่ร่วมจองเป็นเจ้าภาพ ในครั้งนี้อาจจะประกาศไม่หมดเพราะว่า ยังไม่